สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอยู่การจัดเทียร์ลิสต์ของ Tower เกม Doomspire Defense เนาะซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปดองแน่นอนเพราะว่ากิจกรรมเด็กคลาสสิกกำลังจะมา ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ว่างแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คลิปนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะกับการจัดเทียร์ลิสต์ของเกมนี้เนาะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับ Battler เนาะ Battler เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆในการต้นเกม ซึ่งดีในเฉพาะของโหมด Easy แล้วก็ Medium เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ให้ tier D แล้วกัน คือมันเป็นตัวที่ดีครับ แต่ว่ามันยังมีตัวที่มีประโยชน์มากกว่ามันเนาะตัวต่อไป Slingshot Slingshot ทุกอย่างดีหมดยกเว้นแค่ระยะที่ลดลงมาก เพราะฉะนั้นก็ tier C ไป ปกติเนี่ยผมจะให้ tier A เนาะตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีมากๆ แต่ว่าด้วยความที่ระยะมันลดลง เพราะฉะนั้นก็ให้ tier C ไป Sword Master อดีต tier A ซึ่งแน่นอนครับ มันเอาความสามารถอย่างหนึ่งของ Sword Master ออกไป และเป็นความสามารถที่สำคัญมากๆ ก็คือการมองเห็นล่องหนนั่นเอง นั่นแหละครับ ตกลงมา tier B เนาะแต่ถึงยังไงเนี่ย Sword Master ก็ยังเป็นตัวที่ต้นเกมที่ดีมากๆเลย ผมก็ยังแนะนำว่าให้มือใหม่เนี่ยซื้อตัวนี้ก่อนเนาะตัวต่อไป Paintball ตัวนี้มาใหม่ไฟแรงครับ เพราะว่าโดน buff มาแล้วก็ถึงแม้ราคาเนี่ยอาจจะแพงขึ้น แต่ว่าเรื่องของ damage เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ tier B เนาะ ปกติผมจะให้ tier C แต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ tier B แทนเนาะ ตัวต่อไป Bomber ทุกอย่างดีหมด ยกเว้นแค่ damage ที่หายไปบางส่วน ซึ่งเรื่องนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนเนี้ย Bomber เนี่ยระเบิดเนี่ยกว้างมากๆ จนกระทั่งสามารถเคลียร์มอนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้อยู่ tier B ไป ตัวต่อไป Freezer Freezer โดนปรับความสามารถใหม่มา ปกติเนี่ยผมจะอยู่ tier C แต่ว่าการปรับความสามารถครั้งนี้ก็คือทำให้มันเนี่ย tier B ได้ เพราะว่าการแช่แข็งเป็นเส้นตรงเนี่ยมันทำให้มอนหลายตัวเนี่ยโดนแช่แข็งในเวลาเดียวกัน และแถมเนี่ยเวลาแช่แข็งของมอนเนี่ยก็นานขึ้นมากๆเลย ตัวต่อไป Brawler เป็นตัวทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ค่าอัพอาจจะแพงไปหน่อยแต่ว่ารวมกับการที่มัน stun ไปด้วยมันก็คุ้มค่านะครับ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวก็คือมันโจมตีช้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ tier B ไป ตัวต่อไป Rocketeer Rocketeer ทุกอย่างดีหมด ยกเว้นแค่มองเห็นล่องหนไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันวางได้ประมาณกลางเกมครับ วางต้นเกมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้อยู่ tier C ไปเนาะ Mr. Trick Mr. Trick เนี่ยเป็นตัวที่ให้เงินที่ดีมากๆ ผมให้อยู่ tier A ถึงแม้มันอาจจะให้เงินดีแต่ว่าเราอ่ะก็มีตัว Pizza Plate เนาะ มันก็มีคู่แข่งกัน ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง Pizza Plate ด้วย ตัวต่อไป Arsenal Arsenal จุดเด่นของมันก็คือมีด damage 80 ซึ่งแรงมากๆ ซึ่งอันนี้ไม่นับ patch ใหม่นะครับ patch ใหม่เนี่ยมันกำลังจะมาก็คือเห็นบอกว่าจะมี 2 ตัวเนาะ เป็น Arsenal ที่มี 2 ตัวเป็น 2 คู่หู ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่นับ ผมจะนับแค่ patch นี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้อยู่ tier A ไป ตัวต่อไปTower ตัวต่อไป Cloner Cloner เป็นสาย summon ที่ถือว่าเร็วพอใช้ได้นะครับ แล้วก็แถมมันโดน buff มาด้วยเรื่องของเลือดของ summon เนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ tier B ไป มันไม่ได้เก่งขนาดถึง tier A ครับ เพราะว่ามันก็ summon ไม่ได้ขนาดนั้น Wizard Wizard อดีตตัวที่ต้นเกมดีมากๆ แต่ตอนเนี้ยมันโดน nerf มาหนักพอสมควรเลย เรื่องของ damage ไฟเนาะ แล้วก็ damage ของมันด้วย เพราะฉะนั้นก็tier C ไป ตัวต่อมา Six Shooter Six Shooter น้องใหม่ไฟแรงนะครับ damage 350 ดีหมด ดีหมดทุกอย่าง เจาะเกราะม่วงได้ด้วย แต่ ติดอยู่อย่างเดียวก็คือมันเจาะเกราะเหลืองไม่ได้ ถ้ามันเจาะเกราะเหลืองได้นะ ผมให้อยู่ tier S แต่อันนี้คือมันเจาะเกราะเหลืองไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ tier A ไป ถ้ามันเจาะเกราะเหลืองได้นะ แบบโดน buff มาผมให้อยู่ tier S เลย ตัวต่อไป Spawner เมื่อก่อนดีนะครับ แต่ตอนนี้มันเพิ่มระบบ global มาก็คือระบบที่แชร์กันวางเนาะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ดีสักเท่าไหร่กับการเล่น Spawner เพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ tier A ไป ตัวต่อไป Boombox Boombox ก็นี่ไป Pianist โอ้ Pianist น้องมาใหม่ไฟแรงเหมือนกัน ตัวที่เคลียร์มอนได้ดีนะครับ แล้วก็เสกเปียโนลงมาเป็นเหมือนเป็น summon ด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเดินมาได้ แล้วก็แถมติด stun อีก ยังไม่พอนะครับ ไฟด้วย ไฟ damage ถือว่าแรงมากๆ เพราะฉะนั้นก็ tier A ไปนะครับ ตัวต่อไป Heavy Gunner โอ้โห ตัวที่สามารถพาผมผ่านโหมด hard ได้เอาไป ตัวต่อไป Hyper Laser โอ้อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นตัวที่ดีมากๆ ตั้งแต่patch เก่าแล้ว ตัวต่อไป Pizza Page อันนี้นะครับ Pizza Page ผมให้อยู่ tier นี้ tier A แน่นอน เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ Mr. Tick แหละ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำเงินได้ เผลอๆว่าอาจจะทำเงินดีกว่า Mr. Tick แต่ติดอยู่ตรงที่ว่ามัน summon ช้านะครับ แล้วก็เลือดของมันก็ไม่ได้อึดขนาดนั้น ถึงแม้มันอาจจะต้นเกมได้ก็เถอะ แต่ว่าเลือดมันผมว่ามันไม่ได้อึดแบบเท่ากับพวก Spawner เนาะ แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่ามันทำเงินได้ดีมากๆเลย Rockstar อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ Rockstar เนาะ ตัวเพิ่ม damage ดีมากๆ ตัวต่อมา Mechanic Mechanic tier S ไปเลย ไม่ต้องพูดมากเนาะ คือมันเป็นตัวที่เจาะเกราะเหลืองได้ตั้งแต่เวล1เลย แล้วก็เสก summon ออกมา ซึ่งเสก summon ก็คือมันเป็น Sentry เนาะ ซึ่ง Sentry ก็ถือว่าดี ตัวต่อมา General โอ้โห General ตัวที่ดีมากๆ ตัวหนึ่งเลยอ่ะไป tier S ไม่ต้องพูดมากเนาะ Survivalist สาย support ทั้งให้เกราะแล้วก็ Heal Tower เป็นตัวที่ดีครับ ปกติเนี่ยอยู่ tier B เพราะว่ามันแค่ให้รักษาอย่างเดียวก็คือมันรักสถานะอย่างเดียว แต่ตอนเนี้ยมันให้โล่ด้วย เพราะฉะนั้นก็อยู่ tier A ไป เป็นสาย support เนาะ อันนี้คือเก่งมากๆ เป็นตัวสายแบกในโหมด hard เหมือนกัน ตัวต่อไป Moderator Moderator เมื่อก่อนผมให้อยู่ tier A เนาะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ tier B แทน ด้วยความที่ว่าโหมด hard เนี่ย ความสามารถของ Moderator ที่ว่ากดแล้วเนี่ยมันจะดูดเนี่ย คือมันจะทำ damage ตัวที่ต่ำกว่าเลือด 2,000 เนาะ ซึ่งแน่นอนว่านั่นแหละคือข้อเสีย แต่ถึงยังไงเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้นเกมที่ดีกว่า Sword Master เนาะ ก็เอามาต้นเกมได้ครับ ตัวต่อไป Cake Butler Cake Butler เมื่อก่อนผมให้อยู่ tier D ไปเลย เมื่อก่อนอะเผลอๆอาจจะกากกว่า Bread Butler ด้วยซ้ำแต่ตอนเนี้ยมันโดน buff มาเรื่องของมี slow 50%ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เก่งใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้อยู่ tier C ไป เอาละครับ tier list ของผมก็มีเท่านี้เนาะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะให้ข้อมูลอะไรกับผมเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้เนาะ ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยแบบสุภาพแล้วก็เวลาคอมเมนต์ก็คิดไตร่ตรองก่อนเนาะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละเจอกัน